สุดมือ โอ้ เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง น่าจะได้เป็นเจ้าของ หัวใจเธอ
เฮ้ย บาร่าโคตรฮาเลยอ่ะ
ฮะ
เขาโคตรฮาเลย อ่ะ
แค่อะไรวะ
แม่คิวผมรู้
บ่อยแล้วไม่ได้มาอย่าปล่อยให้
เออดูแล้ว
เรารอ
เลย
รอแล้วนอนคนเดียวได้ยังไง
เอาคนเดียวได้ยังไง ก็มันหนาวขนาดนั้น
ให้น้ำมีฉันให้เธอฟ้าในอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
ลาย
ให้ตาเกิดร้อนนั้นบอกกันให้เดินหน้าก็บอกกันว่าผมจะน่าก็อยากจะแพ้ไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและรับฝันเด็กๆจะไว้ข้างกายฉันเด็กคนนี้เดินคนเดียวไม่ไปไหน
แล้วเธอกันจะพูดที่ผ่อนคลายไหน
ฉันจะไปไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเลยพอเหอะ
ยังไม่ไปไหน ลง
พอเหอะ
ถ้าในเต้นเออ ถ้าในเต้นท่าเหมือนไฟช็อตตกใจหมดเลยถ้าในเต้นท่านี้ถ้าคุณครูถามว่าเอาท่าเต้นมาจากไหนบาร่าออกแบบท่าเต้นได้ค่ะ
อะไร ฮะ ก็แย่ละ
ให้ฉันได้ดูแลเธอ
ถึงแม้เธออยู่สูงเท่าฟ้าฉันจะดึงลงมาให้สุดมือ โอ้ เหมือนเหมือนมันจะเอื้อมไม่ถึงถึงยังไง ก็ต้องลองอกหักไม่ว่าทำไมได้รักคงบ้าก็คนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ อกหักไม่ว่าทำไมได้รักคงบ้าก็คนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ อกหักยังได้ยังดีกว่าไม่ได้ชอบจะเป็นจะตายก็ขอเอื้อมไม่ถึงหัวใจเธอ
เออ ท่าเต้นบ้านเล็ก ไอ้อะ ไอ้อะ ไอ้ อะ
อะไรอะไร
ท่าเอาท่ากอดกระปอยมาเต้นดิ อกหัก
ตื้อ
เออไม่ได้เต้นเอามาเต้นเพลงนี้เลยเก็บให้หมดทุกเม็ดเลยมันสามารถเต้นได้
เหรอ
อืม อกหักไม่ว่าไม่ได้รักของบ้า
ไม่ใช่ละมั้งงั้นอะ เพราะคนอย่างเธอมันน่าน่าได้เป็นเจ้าของ
ได้
เขาคงคิดว่าจะซ้ำซากไปไหน
องคิดว่าทำไมไม่คิดใหม่หรอ
เขาบอกว่าผมเป็นคนซับซ้อนเกินกว่าคนนั้นคนอื่นคนไหน
เติมพลัง
จิตใจของผมทำด้วย